สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำผัดกระเพราสำหรับทำขายนะคะ จะสอนตั้งแต่วิธีการทำน้ำซอสสำหรับผัด วิธีการผัดให้กระเพราออกมาแห้งไม่แฉะ รสชาติเข้มข้นจัดจ้าน พร้อมทั้งวิธีการแพ็คสำหรับขาย ดูจบสามารถทำกินทำขายได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ เมื่อกี้เนี่ยแม่ซีเตรียมวัตถุดิบสำหรับผัดกระเพราเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเรามาทำน้ำซอสกันค่ะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีน้ำร้อนค่ะ และน้ำตาลทราย คนน้ำตาลให้ละลายก่อนนะคะ การที่เราใช้น้ำร้อนเนี่ยก็จะช่วยให้น้ำตาลละลายได้ง่ายขึ้นค่ะ พอละลายดีแล้วก็ใส่น้ำปลา ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรสฝาเขียว คนให้เข้ากันค่ะ เมื่อผสมเข้ากันดีแล้ว 1 สูตรต่อหมูสับ 1 กิโลนะคะ จะได้น้ำซอสอยู่ที่ 250 ml ค่ะ ฉะนั้นใครทำขายอยากทำปริมาณเยอะๆเนี่ย สามารถคูณสูตรไปได้เลยนะคะ แล้วเวลาผัดกะเพราเนี่ย ให้ผัดกระทะละ 1 กิโลกรัม หมายถึงหมูสับนะคะ ก็ใช้น้ำซอสอยู่ที่ 250 ml ค่ะ เรามาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะเปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะรวนหมูก่อนค่ะ สูตรนี้จะไม่ใช้น้ำมันเลยนะคะ เราจะใช้น้ำมันจากตัวหมูนี่แหละเป็นตัวผัดค่ะ ค่อยๆรวนนะคะ จนกระทั่งหมูสุกค่ะ คอยสับๆนะคะ เพื่อไม่ให้หมูเนี่ยเป็นก้อนค่ะ พอหมูสุกสักประมาณ 70% แบบนี้ แม่ซีจะใส่กระเทียมเลยค่ะ ปริมาณนะคะ ให้ดูค่ะ 1 ตะหลิวพูนๆแบบนี้เลย ใส่ลงไปผัดให้หอมก่อนนะคะ พอหมูสุก 100% แบบนี้นะคะ ให้เราเริ่มใส่พริกได้เลยค่ะ ปริมาณเนี่ยตามชอบได้เลยนะ บางคนชอบเผ็ดน้อย เผ็ดมากเนี่ย แล้วแต่เลยค่ะ ขั้นตอนนี้ให้ใช้ไฟแรงเลยนะคะ ผัดให้หอมเลยค่ะ พอพริกกระเทียมตัวนี้เริ่มหอมนะคะ แม่ซีจะเพิ่มความหอมด้วยพริกแห้งอีกค่ะ แต่ตัวนี้ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ 1 ช้อนโต๊ะก็พอ ผัดให้เข้ากันอีกรอบค่ะ ไฟแรงนะคะ ตอนนี้ก็คือฟุ้งไปทั่วบ้านแล้วนะคะ พอเราผัดมาจนกระทั่งน้ำที่มันออกจากหมูเริ่มแห้งค่ะ ให้เหลือคลุกคลิกประมาณนี้นะคะ แม่ซีก็จะใส่ซอสค่ะ ที่เราทำไว้ทั้งหมด 250 ml ตามด้วยซีอิ๊วดำแต่งสีนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ ผัดให้เข้ากันแล้วก็ให้กะเพราเนี่ยมีความแห้งเหลือน้ำคลุกคลิกนะคะ โอเคค่ะ พอเราผัดมาสักแป๊บนึงเนี่ย น้ำมันจะระเหยออกหมดนะคะ จะมีแต่น้ำมันหมูออกมาตัวนี้แหละคือความอร่อยนะคะ จากนั้นเราจะปิดท้ายด้วยใบกะเพราค่ะ ใส่ไปเลย มากน้อยตามชอบนะคะ ใส่เยอะก็หอมเยอะค่ะ ผัดพอสลดก็เป็นอันใช้ได้นะคะ น่าทานมาก โอเค คนในบ้านเริ่มจามแล้วนะคะ โอเคค่ะ พอใบกะเพราสลดแบบนี้ปิดแก๊ส แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นกระดาษเคลือบพลาสติกเกรด A นะคะ ขนาด 12 คูณ 12 นิ้วค่ะ ตักข้าวแล้วก็โปะลงไป แล้วก็ตักกระเพราใส่ เห็นเขาใส่กันประมาณนี้นะคะ 1 ทัพพี พูนนิดๆค่ะ วางลงไปข้างๆ มีกระเพราแล้วเราก็ต้องมีไข่ดาวเป็น option เสริมให้ลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่ซีสอนวิธีการทอดแบบง่ายๆ ฟูๆกรอบๆค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันไม่น้อยจนเกินไปนะคะกะว่าให้น้ำมันเนี่ยท่วมไข่ แล้วก็เปิดแก๊สใช้ไฟกลาง วอร์มน้ำมันให้ร้อนจัดค่ะ ระหว่างรอก็ตอกไข่ใส่ชามไว้นะคะ เผื่อเจอไข่เสียจะได้ไหวตัวทันค่ะ พอน้ำมันร้อนก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ วิทน้ำมันใส่นะคะ ไม่ต้องกลับด้านค่ะ พอได้ที่เขาก็จะไม่ติดกระทะค่ะ เรียบร้อยนะคะ 1 ฟอง น่าทานมาก วางโปะลงไปบนข้าวเลยค่ะ วิธีการห่อนะคะ จับมุมสองข้างแบบนี้ แล้วก็พยายามกดให้ข้าวเขาอยู่ ในตำแหน่งตรงกลางนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ พับอีกด้านหนึ่งขึ้น รัดด้วยยางค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ มาดูกันอีกอันค่ะ และแล้วก็ได้เวลาชิมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวชิมเฉพาะผัดกะเพราก่อนค่ะ ยังไม่ต้องคลุกข้าวนะ เข้มข้นมาก ถ้าทานเปล่าๆเนี่ย อาจจะคิดว่ารสจัดไปนะคะ ต้องทานกับข้าวค่ะ ไข่แดง โอ้ คลุกข้าวนะคะ โปะด้วยไข่แดงนิดนึง ชิมเลยค่ะ ทานกับข้าวแล้วพอดีเลยค่ะ คลุกข้าวร้อนๆอร่อยมากนะคะ ทำเข้มข้นไว้ถูกแล้วค่ะ เพราะว่าเราให้ข้าวเยอะแต่ว่าให้กะเพราแค่1ตะหลิว ฉะนั้นต้องทำเข้มข้นเข้าไว้ค่ะ จะได้ทานกับข้าวได้อร่อยนะคะ ส่วนราคาขายตามตลาดนัดนะคะ ที่เขาขายกันอยู่เนี่ยห่อละประมาณ 25 บาท ถ้าเพิ่มไข่ดาวก็เป็น 30 บาทค่ะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ สามารถไปลองผัดปรับรสชาติตามที่ต้องการได้เลยค่ะและสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ